คุณผู้ชมคะความร่วมไม้ร่วมมือในการสู้ภัยโควิด -19 เป็นความร่วมมือจากหลายฝ่ายไม่ว่าเป็นท้องถิ่นหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์เป็นความร่วมมือที่การผนึกกำลังกันสร้างเครือข่าย เพื่อต้านภัยโควิดครั้งนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ ตามจุ๋มไปเลยค่ะ
ในช่วงการระบาดทำให้โรงพยาบาลสนามที่มีอยู่ทั้งในจังหวัดนครสวรรค์ไม่เพียงพอหน่วยบริการภาครัฐโดยอบจ.นครสวรรค์สนับสนุนให้ใช้หอประชุมบึงบรเพชรรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ตามโครงการอบจ.รับคนกลับบ้านโดยร่วมมือกับโรงพยาบาลศรีสวรรค์ร่วมจัดบริการ Community Isolation บึงบรเพชรเปิดบริการได้เพียง 3 วันเตียงก็เกือบเต็มจึงร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เปิดโรงพยาบาลสนามขึ้นอีกหนึ่งแห่งซึ่งถือเป็นการบริหารจัดการที่เป็นระบบที่ร่วมมือกับหลายฝ่ายทั้งท้องถิ่นภาครัฐและเอกชนภายใต้การกำกับดูแลของสปสช.
ตอนนี้เรามาทำเชิงรุกเพราะว่าเรามีความกังวลในเรื่องว่าปัญหาเศรษฐกิจมันจะเกิดขึ้นเราถึงออกมาทำเชิงรุกกับสปสช.
ค่ะ
โดยมีทางโรงพยาบาลศรีสวรรค์เข้ามาเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการตรวจ ATK
ค่ะ ค่ะ
ทำตลาดให้สะอาดค่อยๆทำไปให้ครบทุกตำบล
ค่ะ ค่ะ
ให้มีตลาดที่ชาวบ้านจะออกมาจับจ่ายใช้สอยได้
เลขาธิการสปสช.และคณะผู้บริหารลงพื้นที่ชื่นชมการทำงานที่เป็นระบบพร้อมเห็นด้วยกับโครงการตรวจ ATK เชิงรุกที่ตลาดนัดอบต.เขาทองอำเภอเมืองนครสวรรค์แม้สถานการณ์การติดเชื้อดูเหมือนจะดีขึ้นเพราะผู้ป่วยสะสมโควิดระลอกแรก 9,391 คนและผู้ป่วยรายใหม่ 7 วันที่ผ่านมาเหลือเพียง 70-80 รายต่อวันแต่มาตรการป้องกันยังคงดำเนินการต่อเน้นตรวจในชุมชนแออัดและตลาดสดหากผลเป็นบวกก็จะเข้าสู่โรงพยาบาลสนามหรือ Home Isolation ทันที
สิ่งที่เราเห็นวันนี้ที่นครสวรรค์นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยท่านได้เข้ามามีบทบาทในการที่จะเตรียมพื้นที่เพื่อรองรับผู้ป่วยในรูปที่เรียกว่า community isolation
ค่ะ
หรือการดูแลผู้ป่วยในชุมชน รูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะฮะที่สปช.จะร่วมมือในการขับเคลื่อนเชื่อว่าในพื้นที่ถ้ามีการเตรียมการดังกล่าวเนี่ยก็จะรองรับแล้วก็เป็นการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้ดีครับ
สปสช.ยังมุ่งหวังที่จะต่อยอดการบริหารจัดการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกไปยังอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศเพื่อให้เกิดมาตรการที่รัดกุมและสร้างความเชื่อมั่นในการดำเนินชีวิตอย่างอุ่นใจ